และใน วันนี้เธอนั้นจงหยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง
มันวิ่งแหลกๆเว้ยเล่นมัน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 
มันแหลกๆกว่านิว
แหลกๆ เนียนเหรอมึงเนียนกันเหรอมึงเนียนกันเหรอ ฮะ
แตกแย่งสองคนอ่ะ
แตกสาม
แตกสามละ
แม่งเนียนไอ้เหี้ย มึงคิดว่ามึงเป็นอมตะนานขนาดนั้นเลยเหรอวะ ระวังคนรุ่นหลังนะ
ไอ้เหี้ยแม่งแหลกๆไม่รู้ว่ามึงยิงว่าตึ๊ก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 
เกิดอะ15 14 13 12 10 9 8 7 6 5ถึงต้นนุชมึงก็พอดีอะ กูระเบิดอมตะจริง
ความ
เรียบร้อยเรียบร้อยแตกแล้ว ก็เสียวคนรุ่นหลัง
เฮ้ยไอ้ตามเหมือน
ฮะ
จ้างยาวๆ SBD
โอ้โห SBD ลงโคตรหล่อเลยเฮีย นับวิมันเกิดเลย วิ่งมานู่นแล้ว เล่นเล่นมันเลยเดี๋ยวรอแอร์พอร์ตเหงาจุงพยายามที่เข้าไปกินถั่ว เฮ้ยมันแอบกลัวจิม วิ่งอ้อมมายิงมาเลย เวทวีแตก แตกก็แตกก็แตกก็
แสงกะเลเซอร์อะไร
หมดยังวะ เกิดหมดแล้วใช่ไหม จิมจิมจิมนี่ก่อนดิเต้นหน่อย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  พอเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก <laughs> พอเราแล้ว
วิ่งไปนะ
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน วิ่งไปไหน
ถ้าให้กูยิงอ่ะโอ้ยยังเหี้ยอย่างเงี้ย
เอาเฮ้ยมันเกิดมาเยอะเหรอเกิดเนี่ยนะ โอ้โหปวดใจปวดใจปวดใจดักเกินเหรอ ดักเฮียกูเลยเยอะไม่มาเยอะไม่มากันเยอะไม่มากัน ไม่มาเยอะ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  นับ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 รอร้อนหมอบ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 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
Now, I know it ain't easy to save all that cash that you earn for working 5 days, but a 9 to 5 pays for booze on Fridays, and plus you can afford to sleep in the next morning. And then
ขอเป๋าหน่อยขอเป๋าหน่อย
โอ้โดน
ใครวะน่ะ
ปิดกูโดนเบฟ
ใจเย็นๆ
อยู่นั่นแหละผมโต
ยิงคนให้
เฮ้ยมึงไม่ไหนวะ
นี่ตรงนี้อยู่นี่ ไอ้เหี้ยอย่ายิงกู อ๋อแหลกแหลกแหลกอะไรอะไรทำไมของคุณนั่น
แตกหนึ่ง
แตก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 
แตก
โอเค
มีไหมที่ต้นไม้น่ะ
ไม่รู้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 
รู้บอกรู้
AVD ไว้ข้างล่างขวากูเนี่ย
เมาส์มึงแน่เลยเขาเลยนะ
ไม่ใช่เมาส์กูกูยังไม่แตก พลาดแล้ว
จนไหมแต่เอา
เรื่องตีน
ถ้ามีมีดนะฟันจะโชว์อะไร โอ้ซาอยู่หลังแอร์นี่หว่า
หลังต้นไม้แถวแถวทางนั้นน่ะมันดักเกิดเอามันเอาอะไรล่ะ
ไหนนะ
ของสามแยกอยากบอกว่ามันมีของด้วย
โอ้โห ทนายอยู่นี่แต่มีทนายสองคนไอ้เหี้ย
ไหนวะ
นั่นแหละสองตัวเลย ไข่บวม ตัวเนี่ย
โอ้ยลูกดี เต็มหัวเลยจ้า เจมาลือเชกอ หายไปหมดปะ เดี๋ยววะ นี่ยังเห็นอยู่เลยทำไมแหลกวะ เชมาลือ ไปไหนนอ ไปไหนหมดนอ หายไปไหนวะ อ้าว อ้าว Headshot โอ้ยเฮ้ยไอ้สองไอ้สองเออหมดแล้วพี่เกือบแตกเลย ดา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 
เขา
อืม เออ ดา
สเต็ปเหลือเกินนะไอ้เหี้ย เออแพ้ที่เหี้ยเต็มเหลือเกิน สเต็ปล้มมึงสเต็ปล้มมึง บ็อกเซอร์มันอยู่ไหนวะ ทีมงานแม่งส่งทีมงานมารุ่นหลังกูแน่เลย กูอะทนายอยู่บนเกิดเลยเนี่ย มันหายไปไหนหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเรียก ตรงไหน ตอนเนี้ย
ของผมนะฮะเป็นคลิปที่ใช้ชื่อว่าลี้ลับกลางป่ากันแล้วกันถ่ายคลิปนี้นะฮะในขณะที่เข้าไปเดินในป่า กับน้องชายเนี่ยนะฮะเพื่อเข้าไปหาของป่านั่นเองบอกเลยว่าอันนี้กลางวันแสกๆเลยนะฮะแล้วก็เอากล้องไปด้วยแล้วก็ปรากฏว่าไปพบบางสิ่งบางอย่างเข้าซึ่งมันผิดปกตินะฮะอยู่หลังต้นไม้เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าสิ่งผิดปกติที่ว่านี้เนี่ยมันคืออะไรน่าสนใจแล้วก็นี่คือภาพจริงเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่ผู้ชมทางบ้านถ่ายไว้ขณะเข้าไปในป่าแห่งหนึ่ง
นี่เรื่องจริงของจริงนะฮะ
ในหมู่บ้านแต่ไม่น่าเชื่อว่ากลับมีบางอย่างปรากฏกายขึ้นมาบริเวณต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง
เอาไปหาของป่ากัน ไปกับน้องชายนี่ไง ก็เดินคนนี้ก็ถ่าย
คุณผู้ชม
ระหว่างที่เขาไปหาของป่าเนี่ยนะเขาเก็บภาพเขา
ลองสังเกตในจุดที่วงกลมสีแดงไว้สิครับว่า
แต่จนปรากฏว่าดูนะฮะหลังต้นไม้ครับ
คุณสังเกตเห็นอะไร
มีอะไรบางสิ่งบางอย่างมันโผล่มานะฮะ คุณดูก่อนคุณดูก่อน
อะไรตั๊กเอาบอกเลย อะไรโผล่
ไม่น่าเชื่อครับว่า
ธรรมะนะฮะ
ขณะที่ทุกคนเดินมาหยุดในบริเวณนั้น
ธรรมะนะฮะ สีแดง
พวกเขากลับพบเจอเงาปริศนา
ดูนะ
รูปร่างคล้ายคน มองเขาอยู่ด้านหลังต้นไม้
คนนะฮะ
ก่อนที่จะหลบไปด้านหลังของต้นไม้ต้นนี้
อะไรก็ไม่รู้
แล้วเงาลี้ลับกลางป่านี้
หลังต้นไม้ แล้วหลังจากนั้นนะฮะเขาสงสัยเขาก็เลยวิ่งไปดูนี่ไง
คือเงาของอะไร กันแน่
วิ่งไปเสร็จปุ๊บนะฮะเขาไม่กล้าเขากลัวเขาชิ่งออกมา แล้วดูฮะแล้วเขาก็ถ่ายภาพใช่แล้วดูรอบๆฮะมีอะไรไหมฮะไม่มีอะไรเห็นไหมล่ะ
ทำบ้านเหรอ อะไรอะเสือสมิงเหรอ
ไม่มีฮะไม่รู้อะไรฮะวิ่งเลยฮะ วิ่งเลยฮะ